เราด้วยนี่มองอะไรเหรอ บอกให้แม่เขียนจดหมายไปหากูที่กรมโอ้เรื่องนแปลกมันหนาหูทุกวันให้กูกลับมาดูที่บ้านหน่อยใครจะอยู่ก็อยู่ข้ามีอยู่แล้วอาลุงจะไปฉันไม่ห้ามแล้วกันแต่มันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นน่ะมันมีเด็กป่วยเป็นโรคประหลาดบนว่าปวดท้องปวดท้องเหมือนไส้จะขาดกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หายวันที่มันตายนะท้องมันบวมเป่งเหมือนจะแตกศพเน่าทันทีเหมือนตายมาแล้ว3 4มี่วันเมื่อการบ้านเองเหมือนเหมือนเหตุการณ์ตอนนั้นเลย เป็นไงบ้างลูกเหียอึดอัดม่วงนอนตลอดเลยจ้ะลูกแม่เย็นอาจจะเป็นแค่ไข้ธรรมดาถ้าเป็นแคไข้ธรรมดาทำไม,มจ่าต้องทำหน้าแบบนั้นมีอะไรก็บอกอตรงๆจะได้แก้ทันเอานี้ถ้าเห็นอะไรแปลกๆก็อย่าไปไทนแล้วถ้าเจอใครที่ไม่รูจจัก็อย่าให้มนเข้าใกล้แล้วกัน เพราะเจอที่ใหม่ที่ทดีกว่าคนหรือผีมันก็ไม่ต่างกันน่ะยีกตัวเนี้มันเก่งใกเรื่องเล่นกับใจคนกูไม่เคยเล่นบ้านไหนสนุกเท่าบ้านกูคิดไี่ผิดจริงๆที่ื่องอีนี่สนุกชิบหายหพี่ยาเปิดหน่อยไม่เปิดใช่ไหม เงน้ยมเปิดเอง